สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ อ่ะ เงยหน้ามาอีกทีกำลังเขียนตัวเลขอยู่นะคะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็กราบสวัสดีอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับเอ่อทุกๆท่านที่เข้ามาดูนะคะ เพจอาจารย์นันท์ผ่ากรรมสื่อวิญญาณนะคะ แล้วก็ในเรื่องของช่อง YouTube ด้วยนะคะ ก็เอ่อเมื่อคืนน่ะนะคะ เราก็ได้ไลฟ์สดนะคะ ในเรื่องของเอ่อการทำนายดวงนะคะ เราบางคนอาจจะเพิ่งมาครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามก็ยังไม่รู้ว่าอาจารย์นันไลฟ์สดยังไงบ้างนะคะ อาจารย์นันจะไลฟ์สดก่อนหวยออกหนึ่งวันนะคะ ก็คือการทำนายดวงชะตานะคะ ว่าดวงชะตาในในแต่ละวันนะคะ มันจะต้องระมัดระวังในเรื่องอะไร ในเรื่องของการงาน การเงินสุขภาพ แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภนะคะนะ และที่สำคัญเนี่ยเราก็จะมาไลฟ์สดว่าเราเนี่ยควรจะเสี่ยงโชคในเรื่องของอะไร สวัสดีคุณน้องหนูสุทธิดาด้วยนะคะนะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราก็จะมาตัดในเรื่องของตัวเลขนะคะ ทุกๆเช้านะคะ วันหวยออกนะคะ แล้วก็จะเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ให้กับทุกๆท่านเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนการบ้านกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ว่าคนที่เกิดแต่ละวันเนี่ยจะมีโชคอะไรบ้างนะคะ มาดูสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์บ้างนะคะ วันอาทิตย์เนี่ยก็บอกว่าในเรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภเข้ามาพอสมควรนะคะ ต้องซื้อร่วมกับคนอื่นนะคะ มากกว่าสามคนขึ้นไปนะคะ อาจจะไปเอ่อลอตเตอรี่เนี่ยอาจจะไปร่วมกับคนอื่นนะคะ สวัสดี เอฟ ซี จากญี่ปุ่นด้วยนะคะ เกาหลีไต้หวันนะคะ ออสเตรเลียนะคะ ประเทศต่างๆด้วยนะคะ ในเรื่องของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยควรจะซื้อนะคะ อาจจะไปจับมือร่วมกับคนวันอื่นๆนะคะนะซื้อกันแบบว่าสามคนขึ้นไปหารกันร่วมกันนะคะ ซื้อร่วมกับคนอื่นสามคนขึ้นไปนะคะ ให้ซื้อตัวเลขนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของการเด็กที่เพิ่งเกิดนะคะ เด็กแรกเกิดใหม่นะคะ เด็กผ่าคลอดนะคะ เด็กเกิดใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขห้องนะคะ เลขเตียง เมื่อคืน เมื่อคืน เสียงดีขึ้นใช่ไหมคะ เมื่อคืนทานยาแล้วก็น็อกไปเลยค่ะ ยาแรงมากหลับยาวเลย แล้วก็เมื่อคืนปวดท้อง ปวดท้องปวดมดลูกมากเลย รอร้องไห้จนหลับไปเลยนะคะ เมื่อคืนนะโห มาทุกอย่างมาพร้อมๆกัน คือนอนร้องไห้เลย ขอ ขอยอมรับเลยปวดมากนะคะ นะ มาดูวันอาทิตย์ก่อนนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีซื้อเกี่ยวกับเลขที่เป็นเด็กเกิดใหม่นะคะ หรือว่าเด็กที่เป็นผ่าคลอดนะคะ เด็กเกิดใหม่ เด็กแรกเกิดนะคะ เลขห้อง เลขเตียงนะคะ หรือว่าจะซื้อบ้านเลขที่ของเด็กที่เกิดด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของคนเกิดวันอาทิตย์ลองเสี่ยงเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ดูนะคะ ก็จะนำพาโชคลาภให้กับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นั่นเอง ต่อไปนะคะมาดูคนที่เกิดวันจันทร์บ้างนะคะคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยไม่ควรเสี่ยงโชคนะคะเขาบอกว่าคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของการติดสินบนนะคะการติดบนบานศาลกล่าวนะคะอาจจะทำให้คนเกิดวันจันทร์เนี่ยติดติดขัดขัดนะคะอาจจะเสี่ยงโชคอาจจะเฉียดแต้มอาจจะได้มาแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย ให้ซื้ออะไรแบบไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้ตั้งใจในที่นี้คือแบบ เดินไป แผงลอตเตอรี่อยากจะซื้อก็ซื้อเลยหรือให้เขาหยิบให้แบบนี้เป็นต้นนะคะต้องซื้ออะไรที่แบบไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจอะนะคะเป็นเลขที่เราไม่ได้แบบ โจะจริงจังว่าเราจะซื้อเลขนี้รักเลขนี้ชอบเลขนี้เป็นพิเศษนะคะคนเกิดวันจันทร์เนี่ยนะคะให้ซื้อเกี่ยวกับพวกค่ารักษาพยาบาลค่ายานะคะประกันสังคมหรือว่าเลขของกรมธรรม์นะคะให้อยู่ในกลุ่มแนวประมาณเนี้ยนะคะก็จะมีในเรื่องของโชคลาภแต่ว่าเล่นพอกำลังนะคะวันจันทร์ขาหรืออาจจะไปเสี่ยงร่วมกับคนถ้าแนะนำนะ ไปเสี่ยงร่วมกับคนเกิดวันเสาร์ถ้าในทุกๆวันเนี่ยอาจารย์เนี่ยนะคือให้คนเกิดวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่มีโชคมากที่สุดหรือว่าเฮงมากที่สุดนั่นเองนะคะเรามาดูคนทบทวนการบ้านกันอีกหนึ่งครั้งนะคะบางคนอาจจะไม่ได้ดูเมื่อคืนคนที่เกิดวันอังคารบ้างนะคะคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยในเรื่องของโชคลาภมีไหมอาจารย์ว่าก็มีนะมีเลยแหละนะคะมีเลยนะคะคนเกิดวันอังคารเนี่ยเขาเรียกว่าคนรักนะคะหรือว่าคนใกล้ชิดสนิทสนมเนี่ยอุปถัมภ์ค้ำชูนะเขาเรียกว่าเสริมดวงนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคนรักเนี่ยให้ ซื้อเลขที่เกี่ยวกับคนรักคู่ครองซื้อเลขที่เกี่ยวกับคนรักนะคะนี่อาจารย์มาทวนอีกหนึ่งครั้งจริงๆอาจารย์ไม่ทวนก็ได้อาจารย์บอกตัวเลขแล้วก็จบเลยอันนี้คืออาจารย์บอกไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนี่มาทวนการบ้านอีกทีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอาจารย์พูดไปแล้วมาไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังกันเอาเองนะคะเพราะว่าถือว่าทวนแล้วนะนะคะทวนกันแล้วนะคะคนเกิดวันอังคารนี่ซื้อเกี่ยวกับคนรักเนี่ยซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักคู่ครองหรือให้คนรักซื้อแต่ที่สำคัญ ต้องซื้อแบบเงียบๆนะคะอย่าไปซื้ออะไรที่มันกระโตกกระตากนะซื้อแบบแอบแอบซื้อสวัสดีน้องหนูอีฟด้วยนะคะนะซื้อแบบเงียบๆเก็บเงียบๆคนเดียวนะคะหรือบางทีเนี่ยอย่าไปบอกให้ใครรู้นะเดินเนี่ยเดินออกไปไปแอบบอกว่าเดี๋ยวไปซื้อน้ำนิดนึงแอบไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แบบนี้เป็นต้นนะคะคนเกิดวันอังคารได้เสี่ยงโชคที่เกี่ยวกับบ้านเลขที่นะคะเลขกรมธรรม์เลขทะเบียนรถของคนรักคู่ครองนะคะคืออาจจะไม่ได้ซื้อเกี่ยวกับเราอะนึกออกปะไปถามนะคะไปถามไถ่เกี่ยวกับคนรักคู่ครองนะคะเช่นบ้านเลขที่ของคนรักคู่ครองบ้านของคุณพ่อคุณแม่ของเขาแบบนี้ก็ได้เป็นต้นนะคะและที่สำคัญเนี่ยสลิปล่าสุดของคนที่เกิดวันอังคารนะคะสลิปโอนล่าสุดของคนที่เกิดวันอังคารจะนำพาในเรื่องของโชคลาภเข้ามาให้นะคะเช่นแล้วเมื่อคืนเราโอนไปจ่ายค่าของเราเราเรา เราโอนไปจ่ายค่าอะไรต่างๆเนี่ยลองดูนะสลิปออนไลน์สมัยนี้มันเป็นออนไลน์หมดแล้วเนาะอาจจะเป็นแบบเออรหัสเวลาอะไรต่างๆนะคะโค้ดต่างๆก็ลองเสี่ยงโชคดูนะคะสำหรับทีมวันอังคารเรามาดูสำหรับคนทีมวันพุธกลางวันแล้วก็พุธกลางคืนบ้างนะคะอาจารย์กล่าวขอ หนึ่งพัน กว่าคนที่กำลังดูอยู่นะคะถ้ารู้ว่าตัวเองเกิดวันเสาร์เนี่ยรบกวนแชร์ตัวเลขขึ้นมาหน่อยนะคะนะและอาจารย์จะบอกว่าเป็นตัวเลขเกี่ยวกับอะไรลองแชร์มาหน่อยเพื่อนๆของวันอื่นๆจะได้มีโชคด้วยว่าอาจารย์เนี่ยค่อนข้างเด่นในเรื่องของคนเกิดวันเสาร์เป็นหลักนะคะสำหรับของของอาจารย์นันนะคะมาดูคนเกิดวันพุธบ้างนะคะคนเกิดวันพุธเนี่ยเขาเรียกว่ามีโชคไหมมีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภเข้ามาสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะวันพุธเนี่ยให้เสี่ยงเกี่ยวกับเลขบัตร เอ ที เอ็ม นะคะบัตร เอ ที เอ็ม นะคะรหัสหน้าหลังบัตร เอ ที เอ็ม นะคะนะหรือว่าบางคนบอกอาจารย์หนูไม่ได้ทำบัตร เอ ที เอ็ม มาหนูมีแต่เลขบัญชีได้ไหมได้นะคะให้เกี่ยวกับเลขบัญชีนะคะเลขหน้าบัตร เอ ที เอ็ม หน้าหลังสมัยนี้มันเป็นแบบใหม่แล้วเนาะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเรามันก็จะมีรหัสอะไรนะ ซี วี วี ซี วี ซี อะไรสักอย่างข้างหลังสามตัวก็ลองเอามาเสี่ยงโชคดูเนี่ยจะนำพาโชคลาภมาให้สำหรับท่านที่เกิดวันพุธและที่สำคัญย้ำอีกครั้งนะคะคนเกิดวันพุธให้ซื้อเสี่ยงโชคนะคะกับเพศชายนะคะกับเพศชายนะคะซื้อลอตเตอรี่กับเพศชายนะคะหรือบางทีเราอาจจะเอารหัสหน้าบัตร เอ ที เอ็ม เอารหัสอะไรต่างๆเนี่ยจากเพศชายนะคะมาในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็มีโอกาสหมานๆเช่นเดียวกันนะเรามาดูสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบ้างนะวันพฤหัสเนี่ยในเรื่องของโชคลาภไม่ควรเลยนะไม่ควรไม่ควรเลยวันเสาร์แชร์ลิงก์ขึ้นมาหน่อยแชร์ลิงก์แชร์ลิงก์นะเพื่อนเพื่อนเผื่อเพื่อนๆจะได้โชคนะวันเสาร์ไอ้วันพฤหัสนะวันพฤหัสไม่ควรเสี่ยงโชคเลยค่ะไม่ควรเสี่ยงโชคเลยเขาบอกว่าคนเกิดวันเสาร์เนี่ยจะตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องของตัวเลขนะคะเขาเรียกว่าอาจจะผีบังตานั่นเองนะคะผีบังตานะคะหรือว่าซื้อเฉียดแต้มเฉียดแบบน่าเจ็บหัวใจมากๆเลยสวัสดีหนูพลอยด้วยนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยจะตัดสินใจผิดพลาดเพราะฉะนั้นระมัดระวังเขาบอกให้ฝากคนอื่นซื้อเท่านั้นนะและที่สำคัญเนี่ยแอบบอกนิดนึงนะว่าต้องเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะเพื่อนร่วมงานเพื่อนใกล้ชิดสนิทสนมเพื่อนข้างๆโต๊ะเพื่อนนั่งเมาท์มอยกันอะไรแบบเนี้ยลองเสี่ยงตรงนี้ดูนะอาจารย์ก็มองว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของเอ่อพึ่งดวงคนอื่นแล้วมันจะปังมากกว่านะพึ่งดวงตัวเองจูบางทีเขาซื้อเลขอะไรก็อาจจะบวกกับเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาซื้อลอตเตอรี่ก็อาจจะบวกไปด้วยแบบนี้เป็นต้นนะคะและที่สำคัญนะสำหรับทีมวันพฤหัสเลขมันจะกระดกนะคะที่รักมันเลขมันจะต้องกลับไม่ใช่แบบหวยอาจารย์ให้หนึ่งสองซื้อสองหนึ่งด้วยไม่ใช่นะเช่น เออให้สามหกก็กลับเป็นสามเก้าด้วยแบบนี้เป็นต้นนะหกกลับเป็นเก้า เจ็ด เป็นหนึ่งอย่างเงี้ยแปดเป็นสามก็ลองพลิกแพลงหน่อยเพราะว่าคนเกิดวันพฤหัสเขาบอกว่าจะต้องพลิกแพลงในเรื่องของตัวเลขนะคะในเรื่องของตัวเลขก็ลองพลิกแพลงตรงนี้ดูก็จะได้แอบบอกนิดนึงจะได้มีโชคนะอยากให้ทุกคนมีโชคอยู่แล้วนะคะเรามาดูทีมสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์บ้างนะคะคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยนะคะก็เอ่อในเรื่องของโชคลาภนะคะมีนะคะมีแบบพอควรนะนะคะมีแบบพอควรนะคะมีแบบเขาเรียกแบบเล็กๆน้อยๆกรุบกริบกรุบกริบเพราะฉะนั้นการเสี่ยงโชคของคนเกิดวันศุกร์อย่าไปซื้อเยอะซื้อตามดวงนะคะนะ ให้เสี่ยงโชคนะคะเกี่ยวกับเด็กนะมีเด็กมาบอกเลขหรือเป็นเลขบุตรเลขหลานแบบนี้เป็นต้นนะเป็นคนที่อายุน้อยๆนะคะจะนำพาในเรื่องของโชคลาภหรือบางทีเราจะไปซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อกับคนที่อายุน้อยนะคะนะก็ เมื่อเช้านี้เช้าแตกไปแล้วนะคะเดี๋ยวรออาจารย์ลงตัวชุดหุ้นทั้งวันในกลุ่มอีกทีนึงเนาะเมื่อเช้านี้เช้าแตกตรงๆเลยนะคะสี่สามนะแล้วเดี๋ยวไปลงให้หลังไลฟ์สดอีกทีหนึ่งพอดีไลฟ์สดก็เลยยังไม่ได้ลงจีนเช้าลงอะไรต่อนะคะวันศุกร์มีโชคแล้วให้ซื้อเกี่ยวกับคนอายุน้อยๆเข้าไว้นะคะและที่สำคัญบางทีไปซื้อลอตเตอรี่อ่ะก็ไปซื้อกับคนที่แบบดูอายุน้อยกว่าเราอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะและที่สำคัญเนี่ยให้ซื้อเลขที่เกี่ยวกับตัวเองเข้าไว้นะคะเลขที่เกี่ยวกับตัวเองนะคะให้หยิบลอตเตอรี่ขึ้นมาไม่ใช่ลอตเตอรี่หยิบแบงค์ขึ้นมานะคะเป็นเลขแบงค์หรือเป็นยอดเงินในบัญชีนะคะที่บัญชีที่เรามีอยู่เนี่ยอาจจะไปเสี่ยงตรงนี้ดูก็จะนำพาโชคลาภมาให้สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์บ้างนะคะวันเสาร์เนี่ยเป็นวันที่แบบว่ามีเกณฑ์เรื่องของโชคลาภค่อนข้างเยอะกว่าวันอื่นเลยอันนี้สำหรับคำทำนายของอาจารย์นันนะคะค่อนข้างเยอะกว่าวันอื่นเลยนะคะให้ซื้อเกี่ยวกับพวกใบเสร็จใบแจ้งหนี้ต่างๆนะคะที่เกี่ยวกับบ้านนะ ที่เกี่ยวกับบ้านนะบ้านในที่นี้คือค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านอะไรที่เป็นหนี้เกี่ยวกับตัวบ้านนะนะคะก็ลองเสี่ยงโชคดูนะคะลองเสี่ยงโชคดูนะต้องเป็นใบเสร็จหรือใบแจ้งหนี้เป็นอะไรที่เกี่ยวกับบ้านหรือเป็นบ้านเลขที่ก็ได้เป็นค่าน้ำค่าไฟก็ได้นี่เช้าแตกค่ะอาจารย์ขอบคุณเดี๋ยวไปลงหวยต่อนะคะไปลงตัวเลขต่อนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวรอนิดนึงเดี๋ยวจะลงตัวหุ้นทั้งวันด้วยคนชอบหุ้นทั้งวันนะคะเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านนั่นเองสำหรับทีมวันเสาร์นะคะวันเสาร์ลองแชร์ลิงก์หน่อยค่าน้ำค่าไฟบิลล่าสุดเท่าไหร่อ่ะค่าผ่อนบ้านเท่าไหร่บ้านเลขที่เท่าไหร่อะไรที่มันซื้อเป็นเป็นเกี่ยวกับตัวบ้านลองแชร์ลิงก์ขึ้นมาหน่อยนะคะอาจารย์อยากให้คนวันอื่นๆที่กำลังดูดูเนี่ยให้คนเกิดวันเสาร์เนี่ยปังๆในวันเสาร์ปังๆใช่ไหมถูกนี้เช้าไปแล้วล่ะสินะบอกเลยวันนี้ควรจะเสี่ยงนะคะควรจะเสี่ยงน่าสนใจเลยทีเดียวมาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวเลขบ้างอาจารย์ฝากไว้ก่อนนะคะในเรื่องของ เอ่อตัวกลุ่มพาเฮงนะคะแล้วก็
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
กลุ่มของ ยู ฟา Step เก้าเก้า นะคะ กลุ่ม ยู ฟา Step เก้าเก้า เนี่ยอาจารย์ปิดไม่รับสมาชิกนะคะ นอกจากมีเอ่อเอ่อทัก ยู ฟา Step เก้าเก้า มาแล้วเนี่ยอาจารย์จะเปิดระบบในการดึงสมาชิกเข้ากลุ่มสำหรับพาเฮงนะคะ มีบางคนฉลาดเนาะเอออยากจะเข้าเข้าอยากจะออกออกเข้าออกเป็นว่าเล่นนะคะ ถ้าอาจารย์รู้ว่าคนไหนนะคะเออแบบนี้นะอาจารย์เด้งออกจากกลุ่มอย่างเดียวนะคะ เนื่องจากบางคนเนี่ย เออเข้ามาเพื่อเอาเลขแล้วไปเป็นเลขของตัวเองนะคะเอออะไรต่างๆแบบเนี้ยนะมันก็อาจารย์หรือบางทีแบบอยากฉันอยากจะเข้าออกตามอำเภอใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนตรงนี้เนี่ยอาจารย์รู้นะคะนะบางคนเนี่ยกลุ่มอื่นเนี่ยเออไม่ได้มีสมาชิกเติมเข้ามาเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังกดเข้าออกมาตามอำเภอใจ อาจารย์ลบออกจากกลุ่มทำรักษากฎและกติกาในกลุ่มให้ดีๆนะคะ อาจารย์พาทุกคนเนี่ยบวกมาอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำตามกฎและกติกาด้วยสำหรับพาเองนะคะ หวยก็ลงให้ทุกหวยอยู่แล้ว ใครที่อยู่ในกลุ่มต่างๆนะคะ ในกลุ่มของพาเฮงอาจารย์นะ ไม่ต้องทวงเลขถึงเวลาเดี๋ยวอาจารย์ลงให้เองนะคะสำหรับหุ้นต่างๆหวยต่างๆ บางวันอารมณ์ดีหน่อย บางวันคิดว่าเลขนี้จะมาไม่กี่เม็ดก็เข้าอ่ะ ใครอยู่ในกลุ่มก็จะรู้นะคะ เออใครอยู่ในกลุ่มจะรู้อาจารย์ก็บอกเลย ตามเลขนี้อัดเลขนี้นะคะ หรือบางทีให้แค่สามหางสี่หางเท่านั้นเอง หาหน่อยก็เข้าอยู่แล้วนะคะ ทุกวันอยู่แล้ว วิ่งรูดเนี่ย แทบจะไม่ไม่ไม่พลาดเลยนะคะ แทบจะเข้าทุกวันอยู่แล้ว มาเรามาดูในเรื่องของตัวเลขนะคะ วันที่สิบหกพฤศจิกายนนะคะ เอ่อ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อาจารย์ได้เขียนไว้แล้ว เลขชอบอาจารย์ลงไว้แล้ว แต่ว่า เออ หลายๆคนเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มเนาะ ก็ไปดูในโน้ตกลุ่มนะคะ อาจารย์ลงไว้แล้ว แต่ว่าณขณะนี้อาจารย์ขออนุญาตให้กับสมาชิกที่ เอ่อ ติดตามเพจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวงตัวเลขกัน หน้าไลฟ์สดเลยนะ แล้วก็ เอ่อ ใครที่อยู่ในกลุ่มก็ได้เลขก่อนอยู่แล้ว ก็แทงก่อนอยู่แล้ว เดี๋ยวเราคนพูดง่ายๆหน้าไลฟ์สดเขาได้ที่หลังนะ ก็ให้เขาหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตกลับกล้องนิดนึงนะนะคะ นี่จะบอกว่ามีบางคนชอบแอบถามว่าอาจารย์ใช้ลิปของอะไร อาจารย์เพิ่งไปค้นพบลิป ยี่ห้อหนึ่งนะ คือ ทั้งวันก็ยังไม่หลุดอะคุณคะเขาเรียกว่าลิปจูบไม่หลุดนะ แล้วถูกด้วยอะนะคะ เผื่อใครแบบชอบนะผู้หญิงชอบลิปนะ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรใดๆนะคะ แต่มีความรู้สึกว่ามีบางคนเขาถามใช้สกินแคร์อะไร ลงรองพื้นอะไร ทาลิปอะไร อันนี้แบบ คืออาจารย์ อาจารย์ล่าสุดอาจารย์ซื้อของแบรนด์ดังๆมา มันก็แบบ มันกินน้ำหรือว่ามันอยู่แป๊บเดียวมันก็หลุดอะแต่อันนี้คือไม่หลุดเลยอะ คือมันอยู่ดีมากเลยค่ะ ไม่ติดแมสด้วยของ Maybelline อะ เออที่เป็นเป็น matte อะลองไปซื้อดูนะอาจารย์ไปซื้อใน Lazada มันแบบร้อยกว่าบาทคุณขาเนี่ยลองทามาสองวันติดดีมากเลยอะอาจารย์เป็นคนชอบทาเลยมันองค์สีส้มๆออกแดงๆอะไรอย่างเงี้ยปากไม่แดงไม่มีแรงเดินลองไปซื้อกันดูนะเผื่อใครแบบเออแบบ อาจารย์นันใช้ลิปอะไรบางคนชอบโทรแชทมาถามว่าแบบอาจารย์นันใช้ลิปสีอะไรอะไรเงี้ยของยี่ห้ออะไร Maybelline ที่มันแบบ มันเป็นสีมันเป็นเขียนว่า matte อะอาจารย์ไม่แน่ใจนะมันเป็นตัว matte แล้วก็ฝามันเป็นเหลี่ยมๆอะลองไปซื้อดูนะ โอ้ลดเนี่ยไม่ออกเลยเห็นไหม ไม่ติดด้วยไม่ติดแมสด้วยอาจารย์ว่าถือว่าโอเคเลยเผื่อแบบอยากจะแบบสวยแบบอาจารย์อะไรเงี้ยแบบอยากจะทาสีลิปนะคะก็ลองลองไปซื้อดูอ่ะเดี๋ยวเรามาในเรื่องของตัวเลขกันบ้างขอกลับกล้องนิดหนึ่งนะคะ งวดประจำวันที่สิบหกนะคะพฤศจิกายนนะคะอนันต์นะคะวิ่งรูดนะสี่ศูนย์รองแปดนะคะสี่ศูนย์รองแปดนะคะสี่เนี่ยแต่อาจารย์ว่าศูนย์มันน่าสนใจมากๆเลยค่ะที่รักขาวันนี้นะเลขห้าตัวที่อาจารย์ให้นะคะมีเลขหกเลขสี่เลขศูนย์เลขแปดเลขสองค่ะหกสี่ศูนย์แปดสองนะคะสำหรับเด่นในวันนี้นะนี่หกศูนย์สี่แปดนี่นี่นี่ เรามาดูหลักแถวศูนย์บ้างนะคะหลักแถวศูนย์นะคะอาจารย์ชอบที่ที่เจาะมาก็จะเป็นศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปดนะคะอันนี้เจาะนะอย่ามาด่านะคะว่าแบบมึงให้เลขเยอะมึงฟันมาเลยเลขเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะเออไม่เอานะคะเออคือคือเจาะตาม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 ตัวนะคะแถวสี่นะคะวิ่งรูดสี่นะคะจัด สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ เก้านะคะแถวแปดจัดแปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด หกนะคะตัวเลขกันอาจารย์ขอกันเลขสองหน่อยสอง หนึ่ง สอง สาม สอง เจ็ด สอง เก้าและเจ็ด เก้าค่ะ capture แล้วกดหัวใจรัวๆให้แม่หน่อยนะคะ capture ให้แม่หน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้คือเจาะเป็นแถวๆนะคะที่ราคา capture อืม ขี้เกียจพูดเยอะนะ เจ็บคอนะคะ capture กดหัวใจรัวๆอยากได้เลขที่อาจารย์ชอบไหมคะเดี๋ยวอาจารย์จะวงหน้าไลฟ์สดให้อาจารย์แจ้งก่อนนะคะอาจารย์เป็นแนวทางเป็น guideline ทุกคนเฉยๆไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นปรมาจารย์หรือเป็น ผู้เชี่ยวชาญขนาดไม่งั้นก็ถูกหวยคือให้คนอื่นถูกตัวเองยังไม่ถูกเลยเพราะว่าลืมกลับลืมซื้อตัวนั้นตัวนี้คือคืออาจารย์เป็นคนที่แบบบางทีขี้เกียจเล่นนะช่วงหลังๆอะ เออไม่ไม่อยากเล่นอะไรไม่ซื้อรถไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่เลยใช่ไหม เออก็คือคิดว่าให้ลูกศิษย์มาถูกแล้วกันแล้วเจาะเป็นแถวๆนะคะแถวหลักศูนย์ คนเกิดวันเสาร์แชร์หน่อยว่าชอบเลขอะไรกันบ้างนะคะแถวหลักศูนย์ก็จะมีศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปดนะคะแถวสี่ก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ เก้านะคะรองแปดก็จะเป็น แปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด หกนะคะอาจารย์บอกเลยว่าศูนย์วันนี้น่ากลัว พอควรเลยนะก็ลองติดในเรื่องของตัวเลขศูนย์เข้าไว้นะคะอาจจะอาจารย์มองว่าช่วงเช้ามันยังไม่มาแล้วมันอาจมาช่วงบ่ายแล้วมันมานานเหมือนกันโอ้ใช่ใช่ใช่อาจารย์ไม่ได้เอา iPad มานะคะ เออเออเออ iPad มาแล้วเจ้าค่ะ มา ลืมเลยพอดีเวลาทำหวยอาจารย์จะทำหวยคำนวณใน iPad แล้วนะคะ มา โอ้ยเหนื่อย อ่ะมา มามามาวันนี้นะคะ ที่อาจารย์ให้ตัวเลขไว้ก็คือเลขสี่เลขศูนย์เลขแปดนะคะมันมีการคำนวณขึ้นมาก็ วันนี้นะคะเลขเจ็ดขึ้นไปเป็นมหาอุดในศาสตร์ของอาจารย์นะอาจารย์ไม่รู้ศาสตร์อื่นเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้เลขเจ็ดขึ้นไปเป็นมหาอุดนะคะย้ำอีกค่ะ ขอหายใจก่อนนะ เลขเจ็ดขึ้นไปเป็นมหาอุดงวดที่แล้วหวยออกอะไรคะ เดี๋ยวขออาจารย์ดูนิดนึง เลขเจ็ดขึ้นไปเป็นมหาอุดจดให้อาจารย์หน่อยเนาะ ปวดท้องอ่ะอาจารย์ไม่ค่อยดีเรื่องปวดมดลูกจังเลย เลขเจ็ดนะคะขึ้นไปเป็นมหาอุดอาจารย์ขอดูสูตรนี้นิดนึงเนาะ มีบางคนขอสูตรนี้นะคะ เอ่อหวยมันออกสี่ศูนย์เนาะ แป๊บเดียว อยากได้แม่นๆรอก่อน ถ้า คนที่แบบอาจารย์สูตรอาจารย์ที่แบบเข้าดีๆนะ สี่มา อืมสี่กับสอง ฟังนะคนที่ชอบสูตรที่มันเข้าทุกงวดอะนะที่อาจารย์สูตรนี้มันเดินดีตลอดอะสี่กับสองมา แล้วมันไปชนเด่นสี่ที่อาจารย์ให้แล้ววันนี้ตำแหน่งสี่ไปเป็นลาภะด้วยสี่น่าสนใจจัดวิ่งรูดสี่เลยนะคะที่รักขานะคะสี่น่าสนใจ คือบางทีอ่ะมันมาก่อนเวลานะตัวเลขพวกเนี้ยก็ลองไปเสี่ยงตัวเลขแบบ เล่นหุ้นได้ทั้งวัน ยาวไปจนถึงฮานอยก็ลองตามกลุ่มตัวเลขของอาจารย์นันดูมันยาวไปถึงฮานอยแตกสามตัวบ่อยมากนะคะสำหรับฮานอยนะนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในสูตรที่อาจารย์แบบที่อาจารย์คำนวณของอาจารย์เองอะนะสี่เด่นสองเด่นฟันธงแน่นอนนะคะวันนี้สี่ขึ้นไปเป็นลาภะด้วยเจ็ดขึ้นไปเป็นมหาอุดและที่สำคัญเลขราชาโชคได้กับเลขห้าและเลขหกค่ะเลขห้าและเลขหกนะคะเลขห้าและเลขหก นะคะวันนี้น่าสนใจมากๆนะคะเลขห้าและเลขหกมีความน่าสนใจเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตนะคะ วงตัวเลขให้กับทุกท่านนะคะว่าเอ่อตัวเลขที่น่าสนใจในวันนี้มันเป็นเลขอะไรบ้างนะคะอาจารย์นันอายุสามสิบ ยี่ สามสิบสองไม่ใช่ยี่สิบสาม สามสิบสองย่างสามสิบสามแล้วนะคะมีบางคนบอกฝันเห็นอาจารย์นะเอาพระพิฆเนศมาให้หรือมาดูดวงให้ในฝันนะคะขอวันเดือนปีเกิดอาจารย์หน่อยขออายุอาจารย์หน่อยนะคะจะไปเสี่ยงโชคนะวันนี้สูตรที่เด่นที่สุดของอาจารย์นันคือเด่นสี่และเด่นสองไปชน ของอาจารย์คือเด่นสี่จัดสี่นะจ๊ะป่ะเดี๋ยวเราไปวงกลมกันที่ราคา บางคนเพิ่งเข้ามาใหม่ capture หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอาจารย์ชอบเลขนี้อ่ะวันเกิดตัวเองด้วยนะ capture capture ปิดสูตรนิดนึงนะ เอออาจารย์ชอบที่อาจารย์ชอบ ที่แบบไม่อยากให้ทิ้งอะเนาะ หกห้าก็น่าสนนะขอแอบติดหกห้าไว้เลขนึง อ่ะ capture วงกลม อันนี้ที่ชอบร้อยลองใส่ศูนย์ดูนะ ลองใส่ศูนย์ดู แคป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ศูนย์น่าสนใจที่รัก ศูนย์น่าสนใจศูนย์สองก็ได้นะ ถ้าใครชอบศูนย์อันนี้เลขชอบนะที่วงไว้อ่ะ อืม capture ค่ะ รู้ป่ะเขาชอบเลขไหนที่สุด <laughs> เขาชอบเลขนี้อ่ะ ชอบเลขนี้ ที่อาจารย์แบบชอบนะ อาจารย์ชอบ ที่ดอกจันไว้ ที่ชอบที่สุดนะ ที่สุดแบบที่สุดที่สุดอะ capture วันนี้สูตรนั้นเด่นสี่สองถูกปะ ชอบสองเจ็ดจัดสี่สองเจ็ดได้ แอบให้ตัวเลขไว้ถ้าทุกคนมีโชคไม่ บางคนมีโชคเล็กโชคน้อยโชคอะไรต่างๆก็ตามไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบอาจารย์อยากจะร่วมบุญนั่นนู่นนี่อาจารย์จะมีเป็นรอบๆนะคะบางทีอาจารย์อยากจะ เอ่อไถ่โคกระบืออาจารย์อยากจะไปสร้างนั่นสร้างนี่อาจารย์ก็จะบอกบุญอีกทีแต่ก็ไม่ต้องโอนมานะคะในอาจารย์อาจารย์ อยากให้ทุกคนได้ได้เงินก้อนเนี้ยไป ไปต่อลมหายใจของทุกคนละกันวันนี้เลขที่น่าสนใจนะหกเจ็ดแปด ไม่เคยให้หน้าไลฟ์สดแบบนี้เลยนะ หกเจ็ดแปดตัดเล่นเอาละกันหกเจ็ดหกแปดแบบเนี้ยซื้อแปดหกดีกว่าเนาะเดี๋ยวไปจิ้มไว้ก่อนนะ เออนะคะหกเจ็ด หกแปดนะเจ็ดหกเจ็ดแปดแปดหกแปดเจ็ดเนี่ยกลับไปกลับมาดูลองเสี่ยงดูนะคะ น่าสนใจวันนี้หกเจ็ดแปดมันเป็นเลขที่ตีโกนกันมันมีพลังมากเป็นพิเศษในวันนี้อาจารย์มองว่ามันน่าจะมาช่วงประมาณบ่ายๆตั้งแต่หลังพวกแบบออมสินออกอะบ่ายสองเป็นต้นไปอะเลขพวกนี้มันน่าจะขยับเขยื้อนมา ซื้อลอตเตอรี่ติดไว้บ้างนะคะไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นสองตัวท้ายหรือว่าสามตัวรางวัลที่หนึ่ง อาจารย์เคยคำนวณแบบเนี้ย หวยเข้าสามตัวหน้าหมด นึกออกปะ หวยเข้าสามตัวท้ายสามตัวหน้าสามตัวรางวัลที่หนึ่งข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะวนเวียนอยู่ประมาณเนี้ยนะคะมันต้องได้เห็นอย่างแน่นอนยังไงฝากติดตามผลงานของอาจารย์นันท์ผากรรมสื่อวิญญาณด้วยขอให้วันนี้ทุกท่านมีโชคปังปังหมันหมานนะคะแล้วก็หวังว่า ทุกคนก็ ไม่ได้ให้เลขเบิ้ลนะ ไม่ได้ให้เลขเบิ้ลนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีโชคแล้วกันอยู่ที่ดวงแต่ละคนด้วยนะคะบุญบุญบุญนำกรรมแต่งนะคะฝากไว้ด้วยนะคะติดตามผลงานด้วยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกันในกลุ่มนะคะ เดี๋ยวไปลงหุ้นต่อ ขอขอแอบจิบน้ำนิดนึงตื่นมายังไม่ได้ทานน้ำเลยบ๊ายบายรวยรวยปังปังหมันหมานนะคะอยู่ที่ดวงแต่ละคนนะคะอยู่ที่ดวงแต่ละคน เดี๋ยวจ้ะ บ๊ายบาย ปังปังมันมันชอบศูนย์แปด ชอบแปดหก สี่สองสี่สามแล้วก็ชอบสองเจ็ดชอบอยู่แค่นี้แหละ อันนี้ชอบส่วนตัวนะขอให้เข้าขอให้มาขอให้ได้ขอให้โดน หกเจ็ดแปดไปตัดเล่นเอาซื้อลอตเตอรี่ติดไว้เลขพวกเนี้ยน่าสนใจมากๆฝากติดตามผลงานด้วยนะคะรักๆทุกคนเลยนะ